สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ MG5 นะคะ 1.5x sunroof เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2019 ค่ะ ไมล์วิ่ง 60,000 กิโลแท้ๆนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ หายากมากๆเลยค่ะ สภาพนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 329,000 บาทค่ะ ดาวเริ่มต้นแค่ 20,000 บาท ส่งเดือนละ 6,000 บาทเองนะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้มีมูนรูฟไฟฟ้านะคะ ไฮโซมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้รถสภาพป้ายแดงเลย เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ คันนี้มี warranty จากขายดีนะคะ เป็นเว็บไซต์ชื่อดังที่เข้ามาตรวจสอบคุณภาพรถคันนี้ว่าผ่านคุณภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ MG5 1.5x sunroof เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2019 ค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะ มีไฟ daylight ด้วยนะ สภาพป้ายแดงได้ปี 2019 ไมล์วิ่งแค่ 60,000 กิโลแท้ ๆ นะคะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดด้วยนะคะ มีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใบตรวจสอบสภาพจากขายดีนะคะ นี่ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่ามีการตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยแล้วคันนี้สวยจริง ๆ ค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบไฟฟ้าค่ะ central lock นะคะแอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction ไมล์60,000แท้นะคะแอร์ระบบดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD แล้วก็กล้องส่องถอยนะคะ หมุนรูปไฟฟ้าด้วยนะ ไฮโซน่าใช้มากๆเลยค่ะ กับราคาเบาๆ อยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้น มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ ภายในสะอาดสะอ้านค่ะ รถปีใหม่มากๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ ดาวเริ่มต้นแค่ 20,000 บาท ส่งเดือนละ 6,000 บาทเองนะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ได้สีขาวด้วยติดฟิล์มดำค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพป้ายแดงนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะน่าใช้สุด ๆ เลยมีแอร์แบ็กคู่นะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะ โทรมาปรึกษาได้เลยนะ ดาวแค่ 20,000 บาทได้รถสภาพสวยๆไปใช้นะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์1,500ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ MG5 1.5x sunroof เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2019 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ